กี่ลมหายใจที่ต้องหยุดนิ่งเพราะฝีมือพระนาง เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจ พระนางกดขี่ทำร้ายประชาชนและผู้ไม่ภักดีอย่างเลือดเย็น นั่นคือที่มาของการล่มสลายของราชวงศ์ สวัสดีครับ กับผมนายชาญวิทย์ บำรุงชาติ นักศึกษา สาขาวิชาสังคมศึกษาชั้นปีที่ 3 คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี วันนี้ผมจะมาวิจารณ์หนังสือในรายวิชาประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออก โดยมีอาจารย์ประจำวิชา ดร.กฤษณะทองแก้ว สำหรับหนังสือที่ผมได้หยิบยกมาในวันนี้นะครับ มีความเกี่ยวเนื่องกับประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออก โดยเฉพาะประวัติศาสตร์ของจีนนั่นเองนะครับ ก็คือหนังสือที่มีชื่อว่าพระนางมือเปื้อนเลือดซูสีไทเฮานะครับ ท่านผู้เขียนก็คือนะครับท่านบุญชัยใจเย็นนะครับ เมื่อคุณได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับคุณจะได้พบกับเรื่องราวของผู้หญิงผู้ทรงอิทธิพลสูงสุดคนหนึ่งนะครับของประวัติศาสตร์จีนนะครับที่โลกไม่เคยลืมเลยนะครับก็คือซูสีไทเฮานั่นเองนะครับถือว่าเป็นตัวหลักของหนังสือเล่มนี้นะครับหญิงสาวผู้ธรรมดาคนหนึ่งนะครับที่ใช้มัญญาเล่ห์เหลี่ยมนะครับแล้วก็สารพัดวิถีทางโดยไม่คำนึงถึงความชอบธรรมและศีลธรรมประการใดนะครับจนได้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนะครับที่สูงที่สุดของแผ่นดินจีนนะครับซึ่งปกครองภายใต้ในอำนาจของบุรุษโดยตลอดเวลาอันยาวนานนะครับและมีสตรีผู้นี้นะครับที่ทำให้แผ่นดินอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรนะครับในภูมิภาคอุษาคเนย์ต้องอบอวลไปด้วยความทุกข์ยากและความสูญเสียตลอดจนเป็นที่มาแห่งการล่มสลายของราชวงศ์จีน นั่นก็คือเนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับที่เราจะพาเข้าสู่เนื้อเรื่องทั้งหมดนะครับเนื้อเรื่องทั้งหมดนะครับก็จะมีทั้งหมด13 ตอนนะครับโดยก็จะเล่าแต่ละตอนนะครับเกี่ยวกับพระนางซูสีไทเฮานะครับก็ตอนที่1นะครับก็จะพูดถึงพระนางซูสีไทเฮาก็คือเกี่ยวกับประวัตินะครับของพระนางตอนที่2ซูสีไทเฮาว่าราชการหลังม่านตอนที่3จักรพรรดิถกจื้อตอนที่4ซูสีเป็นผู้สำเร็จราชการตอนที่5กบฏนักมวย6ไทเฮากับข้าพเจ้า7ราชินีขี่มังกร8เปิดศึกชิงอำนาจ9ขันทีคู่พระไทย10หนีเอาตัวรอด11หยวนซือไขผู้ทรยศ13 12ลอบวางยาพิษฮ่องเต้และตอนสุดท้ายก็คือตอนที่13จุดจบของซูสีไทเฮานะครับก็จะเป็น เรื่องราวทั้งหมดของพระนางซูสีไทเงานะครับ ทั้ง 13 ตอนนะครับ ที่ได้ประพันธ์ไว้ในหนังสือเล่มนี้นะครับ พระนางในตอนที่ 1 นั้นคือพระนางซูสีไทเงานะครับ โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของพระนางซูสีไทเงาว่านะครับ สมเด็จพระจักรพรรดิหนีเสี่ยวผิงนะครับ หรือสมเด็จพระจักรพรรดิหนีสื่อนะครับ หรือว่าพระพันปีหลวง ที่รู้จักกันในประเทศไทยก็คือซูสีไทเฮานั่นเองนะครับ แต่ว่าท่านเนี่ยเมื่ออยู่ในประเทศจีนเนี่ยก็มีหลายชื่อนะครับ เมื่อได้ดำรงตำแหน่งอำนาจสูงสุดก็มีการปรับเปลี่ยนชื่อนะครับ ท่านได้ประสูติเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนนะครับ คศ 1835 หรือพุทธศักราช 2377 นะครับ ก็ได้สวรรคตในวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ พุทธศักราช 2450 นะครับ ถือว่าเป็นทรงเป็นพระผู้ปกครองนะครับ ประเทศจีนโดยทางพฤตินัยแล้วเนี่ยถึง 48 ปีนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ยาวนานนะครับ 48 ปีที่ท่านซูสีไทเงาหรือพระนางมือเปื้อนเลือดเนี่ยได้ปกครองได้มีอำนาจในแผ่นดินจีนอันยิ่งใหญ่นะครับ ในตอนที่ 2 ก็คือพระนางซูสีไทเงาว่าราชการหลังม่านนะครับ ก็ได้กล่าวถึงในช่วงของรัฐประหารซินโยนะครับ หรือว่าพระนางซูสีไทเงาเนี่ยได้เป็นพระสวนีนะครับ ได้มีการออกราชการหลังม่านครั้งแรกนะครับของพระพันปีหลวงทั้งสองพระองค์นะครับ ซึ่งประทับคู่กันณพระราชบัลลังก์หลังม่านนะครับ โดยมีสมเด็จพระจักรพรรดิพระองค์ใหม่นะครับ ยังทรงพระเยาว์อยู่ประทับอยู่ณพระราชอาสน์นะครับ อยู่หน้าม่านนั่นเองนะครับ และพระนางซูสีไทเงานะครับได้ลงนามพิไทยสมเด็จพระจักรพรรดินะครับ ได้ตราพระราชฎีกานะครับสำคัญขึ้น2ฉบับนะครับ พระนางซูสีไทเงาเถลิงอำนาจในยามที่บ้านเมืองเนี่ยยังไม่สงบนิ่งนะครับ เป็นผลมาจากการที่ราชการเนี่ยมีการฉ้อราษฎร์บังหลวงนะครับ มีการแทรกแซงของชาวต่างชาติและสงครามฝิ่นที่กำลังจะเกิดขึ้นในตอนนั้น ก็ยังไม่สามารถที่จะระงับไปได้เลยทีเดียวนะครับ ก็พูดได้ว่าตอนที่2เนี่ยถือว่าซูสีไทเงานั้นได้มีอำนาจสูงสุดก็คือการที่จะว่าราชการหลังม่านนั่นเองนะครับ ก็ทั้ง 13 ตอนนั้นนะครับก็จะพูดถึงนะครับพระนางซูสีไทเงาเนี่ยตลอดจนตั้งแต่ประสูติจนพระนางซูสีไทเงาเนี่ยได้หนีเอาตัวรอดและก็สวรรคตในที่สุดนะครับ ถือว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เป็นผู้หญิงธรรมดานะครับที่มีอำนาจนะครับ ใช้กลใช้มารยาใช้เล่ห์เหลี่ยมนะครับ ในการที่จะได้มาซึ่งอำนาจให้กับตนเองนะครับ ถึงแม้จะแลกมาด้วยความชอบธรรมหรือไม่ชอบธรรมก็ตามนะครับ ถือว่าหนังสือเล่มนี้นะครับ ถ้าเกิด ทุกคนนะครับได้ไปอ่านหรือมีความสนใจนะครับ จะได้เปลี่ยนความคิดในการปกครองของแผ่นดินนะครับ ว่าการที่เราจะ ปกครองแผ่นดินโดยที่ไม่ เคารพสิทธิ์ของประชาชนหรือคนในชาตินั้นเนี่ยความที่มันจะเกิดการล่มสลายเนี่ยของประเทศนั้นเนี่ยก็จะมีมากขึ้น สำคัญแล้วการที่เราจะเป็นผู้มีอำนาจต้องเห็นใจประชาชนคนในชาติเป็นอันดับหนึ่ง อย่าง ที่เราได้พูดถึงไปในข้างต้นนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับทุกๆคนนะครับที่มีความสนใจนะครับที่อยากจะอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็สามารถที่จะหาได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะมีใน2รูปแบบในรูปแบบของที่เป็นหนังสือและก็เป็นภาพยนตร์นะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่น่าติดตามนะครับ ที่น่าสนใจ อย่างหนึ่งนะครับ ในการที่เราจะนำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับ ก็ ฝาก นะครับ หากมีความสนใจก็สามารถที่จะ ไปหาอ่านได้นะครับ ก็จะสอนแล้วก็จะมีข้อคิดต่างๆเนี่ยให้กับผู้อ่านเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับก่อนที่ผมจะจบกันไปนะครับ ก็ขอฝากบทความไว้สักหนึ่งบทความนะครับ แผ่นดินใดที่ผู้ครองแผ่นดินไร้ซึ่งความยุติธรรม แผ่นดินนั้นจะย่อมลุกเป็นไฟ แผ่นดินใดที่ผู้ครองแผ่นดินเห็นแก่ประโยชน์ตน แผ่นดินนั้น ย่อมล่มสลาย ทุกสิ่งอย่าง ต้องมีอันเป็นไป ในแผ่นดินจีนเมื่ออดีตกาลเพราะฝีมือของพระนาง สำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอ ผลงานการวิจารณ์หนังสือในรายวิชาประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ